สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมครับ อยู่กับซีรีส์ skill ตัวละครทั้ง skill เอ้ยไม่ใช่ skill ตัวละครเดียวทั้งเกมซีซีรีส์เอ้ยตอนที่สองนะครับผม skill ที่ผมเอามาก็เป็นทางด้านของไรเดนนะจ๊ะ เล่น skill เดียวทั้งเกมตอนที่สองขอบคุณยอดดูด้วยนะครับ ที่อาจจะไม่ค่อยดูแต่ไม่เป็นไร ผมทำต่ออยู่แล้วเออ ละครฟีฟายมีหลายตัว เรา ก็ทำต่อ
Come on, let's see what's out there.
skill เดียวทั้งเกมจะได้หรือเปล่า จะเป็นยังไงนั้นเราไปดูกันเลยเลยจ้า กับไรเดน เวอร์ชั่นของ skill เดียวทั้งเกมตอนที่สอง จะเล่นได้หรือเปล่าวะ skill เดียวทั้งเกมอ่ะ เป็น skill กดใช้ของไรเดนนะจ๊ะ
Zipline here. Tracking system on. Time to write history.
เรามาดูทางด้านของนาฬิกาหรือหอนาฬิกาหรือหอนู่นหอนี่นะครับไป ผมจะไม่จับเอามา combo กันนอกจากเล่น skill เดียวทั้งเกมซีรีส์เรานะจ๊ะ ไป อยู่กับในหมวดทั่วไปนะผู้ชม มีมีตัวมีตัวมีตัว เก็บไอโฟน แตก เฮ้ยแตกอยู่แล้วเลยน้องเอ้ย อะไรอ่ะไปไหน ไปไหนมาหาพี่ก่อนไหมไปไหน หมดตี้ โอ้โหหมดตี้เฉย หมดตี้เฉยครับผู้ชมหมดตี้เฉยเลยนะจ๊ะ หมดทั่วไปก็ตึงใช้ได้เลยนะเนี่ยแล้วใครมาปล่อยโดนมาหาเราเนาะสูตัวไหนวะปล่อยโดนมาหาเราเฮ้ย เก็บของก่อน skill เดียวเกมตัวละครของไรดินนะ ผ่านไปสามชั่วโมงยอดดูผมก็ยังหกแต่ไม่เป็นไรผมก็จะลงต่อแล้วกัน ลงต่อเนื่องเลยแล้วกัน ลงต่อเนื่องเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชม กับซีรีส์ไม่เรียกว่าซีรีส์หรอกเรียกว่าเล่น skill ตัวละครเดียวทั้งเกมนะครับผมไป ซีรีส์นี้ผมน่าจะไม่เหมือนใครเลยมั้งมีมีใครเล่นหรอมั้ง skill เดียวทั้งเกมอะ ไม่รู้มีหรือเปล่านะถ้ามีก็กดไลค์กดแชร์กดตามให้ด้วยนะจ๊ะผม เราขอเลขของหน่อย อุ้ยของแต่งรีวิวสาม ไม่รู้เล่นใหม่ไงก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมกับการเล่น skill skill เดียวทั้งเกมนะครับผมไป คนมันเร็วจังวะ คนมันเร็วเกินนะครับ มาครับคุณผู้ชม มีตัวหรือเปล่าวะ โอ้ยไรเดนตาย โดนไหมนะ ติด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 เออ มันตึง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  อืม
Wipe out.
แตงหนึ่งโอ้โห เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว เริ่มมากันแล้วไงทุกคน
Mission accepted.
Head there.
เฮ้ยมันวิ่งเร็วจังวะโอ้ยเราไม่มีตัวละคร วิ่งเร็วเฉยไรเพราะเราภารกิจของเราคือเล่น skill เดียวทั้งเกมนะครับไป ผมจะไม่ทำเหมือนอย่างเช่นปิดตาปิดตาเลือกมือในสองจะไม่ทำแบบนี้เหรอเล่น skill เดียวทั้งเกมตอนที่สองจ้ะไปไปเอาคนดูกัน เจ็บมันอ่ะ เจ็บเกินอ่ะ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย ไม่ไหวเลยนะแม่ผมไม่ไหวนะแม่นะ ไม่ได้บอก พยายามจะวิ่ง ปล่อยนี่ไปไอเมียมุมของเรา อยู่ไหนวะ เฮ้ยเจอแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เออ ภารกิจไม่สำเร็จครับผม ภารกิจไม่สำเร็จแต่ก็สำเร็จอยู่นะจ๊ะไปจบไปแล้วกับซีรีส์เล่น skill เดียวเกมของไรเดนตอนที่สองนะผม จบแล้วบาย